สวัสดีครับ พบกับช่องพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา พาพี่ๆมาเปิดลุ้นกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่เป็น พระเครื่องครับ แต่วันนี้เป็นเครื่องราง ของหลวงปู่บุญมาครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทองครับ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ ช่วงนี้ก็จะมีของหลวงปู่บุญมาครับ เข้ามาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นพระที่กำลังมาแรงในกระแสมาแรงครับ และตัวผมเองก็อีกอย่างหนึ่งก็ อยู่ทางฝากฝั่งปราจีนบุรีด้วยนะครับ ก็จะ มีทางปราจีนมาให้ชมซะหน่อยครับ เดี๋ยวต่อไปจะเอา ของนี่ หลวงพ่อทองมาให้ชมครับ อันนี้ก็ชมกันเป็น background ไปก่อนนะครับ เหล่านี้เราจะมาลุ้นเนี่ยครับ เป็นตะกรุด พยัคฆ์ปราบไพรี ตะกรุด น่าจะเป็น ผมจองมาเป็นตัว เป็นตะกรุดขนาด 1 นิ้วนะครับ จะไม่ผิด ไม่ใช่ผิดนะครับ ขนาด 2 นิ้วครับ ตะกรุดขนาด 2 นิ้ว ตะกรุดผ้าปู่ฤาษีตาไฟพยัคฆ์ปราบไพรีครับ สีบูรพา เป็นตะกรุดหนังเสือนะครับ ขนาด 2 นิ้ว ก่อนอื่น นี่ครับ ที่เด็ด อยู่ตรงนี้ ยังไม่ต้อง นี่ครับ เป็นพระที่ โอ้แต่จะได้บินหน่อยนึง ขุนแผน เป็นพระที่แถมมาครับ เป็นพระที่แถมมากับตะกรุดดอกเนี่ยครับ นี่ อันนี้ก็ เสือผมทำตัวนี้ผมทำออกไปแล้วนะครับ คลิปเป็นคลิปแรก ก็คือเนี่ย พยัคฆ์เขาแก้วทอง ยังเหลืออีกลุ้นหนึ่งครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ทาง YouTube ก็ได้ครับ Facebook ก็เป็นพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นเหมือนกันครับ พิมพ์เข้าไปที่ Facebook ครับ พระเครื่องบ้านๆท้องถิ่น เข้าไปที่เพจของเราได้ครับ หรือว่าจะติดต่อทาง YouTube นี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ ขอโทษครับ ตัวนี้จะมีกิ่ง เป็นเขาครับ เขาควายแกะมือนะครับ กิ่ง <coughs> ขออภัยครับ อันนี้คือที่ออกมาตัวแรก เป็นวัดสร้างนะครับ วัดสร้าง ต่อมานะครับตัวนี้เขาจะเรียก ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกนี่เสือหนึ่ง เสือสอง อันนี้ แกะเป็นเสือ อันนี้ใช้หนังเสือนะครับ ส่วนอันนี้คือของแถม เนี่ยครับ น่าจะเป็นเนื้อดิน ดินเผา ผมไม่แน่ใจนะ แต่จะบินหน่อยนึงครับ ที่มุม ลาน จากการทำมาปั๊มหลวงปู่ รอปอหลวงปู่บุญมาครับ ปั๊มหลัง เป็นพระแถม พระสัมมนาคุณครับ ผู้ที่ เนี่ยครับ ร่วมทำบุญกับ ทางวัดนะครับ หลายวัดนะครับ แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามีวัดไหนบ้าง ว่า เมื่อ ทำบุญไปแล้วเนี่ย เขาจะ แบ่งไป2หรือ3หรือ3หรือ4วัดเนี่ย ผมจำไม่ได้ครับ ผมมีรายชื่อผู้ปลุก พระที่ปลุกเสกมาด้วยนะครับ มี ศรีวระ พระครูปัญญา กิจธร พระครูศักดิ์ วัดโคกปีบ 2 พระครูวิมลวรานุรักษ์ หลวงพ่อวิชิต วัดเขาตะเคาะ พระครูวิมลศิลวัฒน์ หลวงพ่อทองใส วัดดงบัง และหลวงพ่อรวย กันตสาโร วัดป่ามหาลาภ บุญญาแสงวนาราม วาระที่5 วาระสุดท้ายนะครับ ปลุกเสกที่ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองโดยหลวงปู่บุญมาครับ และพระอาจารย์นราธิปเตชาธิโป ปลุกเสกเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 64 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ พยัคฆ์ปราบไพรีครับ เราก็เกริ่นมาแล้วครับ ทีนี้ ถึงเวลาของเราแล้วครับ มาครับ เอา ผมเอาไว้ไหนเนี่ย มือน่าจะฉีกได้ ได้หรือเปล่า แกะเป็นห่อขนมเลยทีนี้ผม ลืมเอานั้นมา มาครับ มาลุ้นดูครับว่าจะได้เลขอะไร ช่องเรานี่ลุ้นมาแต่ละลุ้นนี่ ถ้าใครได้ติดตามนะครับ คือ เลขสวยยังไม่ค่อยออกเลยครับเมื่อคลิปที่แล้วก็เป็นหลวงพ่อพัด ได้เนื้อ ทองแดงผิวไฟไปครับ โอ้โห น้ำมันลงยาจะออกให้ผู้ชมได้ลุ้นกันหน่อยครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ ปั๊บ ผมว่าน่าจะอยู่อย่างนี้นะ เป็นตะกรุดจานมือด้วยนะครับ ตะกั่วเนี่ยหลวงปู่ เรียบร้อย ชื่อรุ่นพยัคฆ์ปราบไพรี นี่ครับ ตะกรุด เป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่ทราบ แต่ผมเป็นคน เอาจริงๆอะผมเป็นคนไม่ชอบเล่นเครื่องรางสักเท่าไหร่ครับ ครับ ดูกันชัดๆครับ นี่คือตะกรุดขนาด2นิ้วครึ่ง ผิดนะครับ 2นิ้ว แค่2นิ้ว เพราะว่า2นิ้วก็ ราคาจองก็ เกือบ500แล้วครับ นี่ครับต่อโค้ด ตรงนี้โค้ดเป็นรูปอะไรเอ่ย ใครดูออกไหมครับ เป็นรูปอะไรครับ ใครดูออกช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ หรือยังไง <laughs> ผมดูไม่ออกครับ มาต่อไปอยู่ไหนครับ เลขโอนี่โค้ดอยู่นี่ โค้ดก็เอาอีกแล้ว 439 โค้ดก็ธรรมดาธรรมดาครับ แต่ว่า ไม่เคยแบบจะแตกกับเขาเลยครับ เนี่ยผมงงว่าโค้ดนี่คือโค้ดอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกันคือโค้ดอะไรผมขอส่องก่อน <coughs> เนี่ยแหละครับ นี่คือรอยจาน ด้านในก็น่าจะมีนะครับแผ่นเนี้ยแผ่นตัวเนี้ย เอา นี่ครับ รอยจานมือหลวงปู่ คมๆเลยครับ กลัวแล้วตะกัวสะท้อนแสงหน่อยครับ ครับมาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้มันก็จะยาวเกินไป นี่คือเนี่ยครับ สองชิ้นนี้คือได้มาคู่กัน คือเมื่อท่านจองอันนี้ไปแล้วจะได้รับ ของสัมมนาคุณก็คือ มันจะมี ขุนแผนเนี่ยครับแล้วก็ พระผงเนี่ยไม่ใช่พระผงพระกระเบื้องเหมือนกันเนี่ยครับ ไอ้ดินเผาเนี่ย พิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ ผมไม่อยากได้หลวงพ่อไอพิมพ์หลวงพ่อปานแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นโชคของผมได้ <laughs> ขุนแผนมา สำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจ วัตถุมงคลชิ้นใดก็ ลองเข้ามาดูในเพจเราได้นะครับพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นนะครับ ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube ครับ พิมพ์ไปว่าพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นทั้งสอง ช่องทางเลยครับก็สามารถติดตามเรา ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องเราหน่อยนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจเข้ามาเยอะๆจะ แก้ไขยังไงก็คอมเมนต์หรือว่า บอกเรามาได้เลยครับเราพร้อมแก้ไขอยู่แล้วครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ แล้วฝากติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปชมพระเครื่อง เกจิท่านใดต่อ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ